ส่วนบทที่ 6 นะคะ บทที่ 6 นี้เราก็จะมาพูดกันเกี่ยวกับค่านิยมในสังคมไทยนะคะ วัตถุประสงค์นะคะก็คือเพื่อทราบถึงความหมายความสำคัญและก็ลักษณะของค่านิยมในสังคมไทยในอดีตและก็ปัจจุบันนะคะ แล้วก็เข้าใจลักษณะทั่วไปของค่านิยมในสังคมเมือง สังคมชนบทนะคะ ส่วนวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมก็คืออธิบาย ความหมายความสำคัญและลักษณะของค่านิยมในสังคมไทยในอดีตและปัจจุบันได้ แล้วก็อธิบายลักษณะทั่วไปของค่านิยมในสังคมเมืองและสังคมชนบทได้นะคะ ส่วนความหมายและความสำคัญของค่านิยม ส่วนค่านิยมทั่วไปในสังคมไทยนะคะ ในสังคมหนึ่งๆเนี่ยจะมีประชากรมากมาย แต่ละคนนี่ก็จะมีแนวความคิดที่ แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อพฤติกรรมต่างๆที่แตกต่างกันไป ทั้งนี้เพราะค่านิยมที่ใช้เป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตก็แตกต่างกัน ด้วยเหตุผลของแต่ละสังคมจึงมีค่านิยมที่ดีและไม่ดี ควรปลูกฝังและไม่ควรปลูกฝังนะคะ เราจะต้องใช้ดุลพินิจในการเลือกสิ่งที่ดีมาใช้สิ่งที่ไม่ดีก็ควรหลีกเลี่ยง เพื่อเป็นการช่วยเหลือสังคมให้ดีขึ้นนะคะ ค่านิยมทั่วไปเนี่ยที่มีอยู่ในสังคมไทยมีทั้งดีและไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่คนทั่วไปเนี่ยชอบปฏิบัติ เพื่อให้มองเห็นสภาพสังคมปัจจุบันนะคะ อย่างเช่น การเคารพรักพระมหากษัตริย์ ประชาชนชาวไทยเนี่ยถวายความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ เพราะพระองค์เนี่ยทรงมีพระเมตตาให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ทรงแก้ไขปัญหายามที่บ้านเมืองไม่สงบ แล้วก็มี ทรงแก้ไข เมื่อมี บ้านเมืองมีภัยนะคะ ทรงช่วยเหลือนะคะ จนพระองค์เนี่ยกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติ และก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ประชาชนมีกำลังใจต่อสู้ต่อปัญหาต่างๆ รวมทั้ง ร่วมมือกันพัฒนาชาติและรักษาเอกราชของชาติด้วยนะคะ ส่วนการนับถือและศรัทธาพระพุทธศาสนา ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทยที่คนไทยนับถือมาก ส่วนค่านิยมในสังคมชนบทนะคะชนบทก็เป็นสังคมที่มีรากฐานอยู่รวมกันมายาวนานค่านิยมต่างๆเนี่ยจะสืบทอดกันมาตามการสั่งสอนของบรรพบุรุษซึ่งลักษณะสำคัญของค่านิยมในชนบทนี้ก็มีหลายอย่างอย่างเช่นการยึดมั่นในหลักของศาสนาสังคมชนบทเนี่ยเชื่อถือและปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาอย่างเคร่งครัดมากกว่าในสังคมเมืองจึงมีการทำบุญมากกว่าโดยถือการกระทำทุกอย่างต้องได้รับผลตอบแทนถ้าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเองนะคะ การเชื่อถือโชคลางสังคมชนบทเนี่ยมีชีวิตผูกพันกับธรรมชาตินะคะการประกอบอาชีพก็จะต้องพึ่งพาลมฟ้าอากาศหากปีใดฝนดีก็มีรายได้ดีแต่ถ้าแห้งแล้งน้ำท่วมก็มักจะเกิดปัญหาทำให้สังคมชนบทเนี่ยเชื่อถืออำนาจลี้ลับที่มองไม่เห็นเพราะคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างเกิดจากการกระทำของอำนาจลี้ลับลึกลับนั้นจึงมีการเซ่นสวงบูชาสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นภูตผีต้นไม้ต่างๆนะคะ ส่วนการเล่นการพนันนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นฤดูเก็บเกี่ยวเพาะปลูกผู้คนในชนบทก็จะว่างงาน การมีเวลาว่างมากเนี่ยทำให้มีการจับกลุ่มเล่นการพนันไม่ว่าจะเป็นเล่นไพ่เล่นหวยใต้ดินลอตเตอรี่ชนไก่กัดปลาชีวิตเนี่ยผูกพันกับสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เกิดการปลูกฝังกับรุ่นต่อๆมา ทำเป็นแบบอย่างและเห็นว่าไม่ใช่เรื่องผิดจึงกลายเป็นนิสัยคนไทยชอบเสี่ยงโชคเพื่อหวังให้ตนเองมีฐานะดีขึ้นนะคะ ชอบทำบุญเกินกำลังคนในชนบทเนี่ยเชื่อถือเรื่องบุญกรรมและผลตอบแทนในชาติหน้าประกอบกับต้องการถูกยอมรับในสังคมจึงมักทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยยิ่งใหญ่นะคะ แม้จะเกินกำลังทรัพย์ก็ต้องกู้มาทำอย่างเช่นงานบวชงานแต่งปลูกบ้านแต่ละงานต้องมีการเชิญแขกมามากมาย พร้อมกับมีมหรสพและก็งานรื่นเริงด้วยเสมอนะคะ ความเกรงใจคนชนบทเนี่ยมีความกลัวมากกว่าความกล้าจึงไม่ค่อยเกิดความขัดแย้งเชื่อผู้ใหญ่มีอำนาจปกครองนะคะ เชื่อผู้ที่มีอำนาจปกครองนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่เชื่อผู้ใหญ่มากกว่าเมื่อสั่งให้ทำอะไรก็ทำตามเพราะเห็นแก่หน้ากัน ส่วนลักษณะของการพึ่งพาอาศัยก็เป็นลักษณะของคนไทยยิ่งในอดีตถือว่าเป็นธรรมเนียมที่จะต้องให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันรักกันเหมือนพี่น้องเครือญาติแต่ในปัจจุบันเนี่ยความรู้สึกนี้ลดลงแต่ก็ยังมีในสังคมชนบทอย่างเช่นเมื่อมีการดำนาเกี่ยวข้าว ปลูกข้าว บวชนาคงานแต่งหรือแม้แต่ใคร ขาดเหลือสิ่งใดเพื่อนบ้านก็จะมาช่วยงานแล้วก็แบ่งปันสิ่งของถือว่าเป็นสังคมที่อบอุ่นนะคะ เคารพรักญาติพี่น้องในสังคมชนบทเนี่ยที่อยู่กันอย่างเผื่อแผ่ก็เป็นการปลูกฝังให้คนในสังคมเนี่ยรักใคร่กันโดยเฉพาะญาติพี่น้องที่บรรพบุรุษอบรมสั่งสอนให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ทอดทิ้งกันทำให้สังคมไทยมีการลำดับญาติมาจนถึงปัจจุบันเพราะถือว่าคนในสังคมเดียวกันเป็นญาติที่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ยกย่องคนดีที่มีคุณธรรมคนในชนบทยอมรับนับถือและเชื่อฟังคนดีมีคุณธรรมซึ่งได้แก่คนที่ซื่อสัตย์ชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีน้ำใจ ใจบุญเมตตากรุณาไม่คดโกงสังคมจะยกย่องให้ผู้นำที่คอยให้คำปรึกษาและก็พึ่งพาคนอื่นนะคะและก็ให้เป็นที่พึ่งพาของคนอื่นนะคะ ส่วนค่านิยมในสังคมเมืองนะคะสังคมเมืองเนี่ยเป็นสังคมใหญ่ที่เกิดขึ้นจากการอพยพของบุคคลจากสังคมชนบทเป็นสังคมที่มีผู้คนมากมายที่มีพื้นฐานทางสังคมเนี่ยแตกต่างกันทำให้ไม่เกิดความไว้วางใจกันมีการแข่งขันกันมากลักษณะของสังคมแบบชนบทไม่มีให้เห็นตัวอย่างสำคัญของสังคมในสังคมเมืองก็คือการแข่งขันกันมากนะคะสังคมเมืองเนี่ยมีผู้แข่งขันมากมายที่แย่งกันทำมาหากินเพื่อความอยู่รอดของชีวิตจึงรีบเร่งกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นไปตามเวลาจึงทำให้ผู้คนเนี่ยเห็นแก่ตัวขาดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแสวงหาแต่ผลประโยชน์เพื่อตนเองนะคะสภาพความเป็นอยู่แบบตัวใครตัวมันในสังคมชุมชนเมืองนี้นะคะจึงเกิดความกดดันสูงมีความเครียดสูงดังนั้นเนี่ยคนในสังคมเมืองมักมีอาการของโรคจิตประสาทกันมากนะคะ ในลักษณะของนิยมวัตถุอันนี้ก็มีนะคะก็คือ สภาพปัจจุบันที่คนทั่วไปยกย่องผู้ดีมีเกียรติมีอำนาจเนี่ยทำให้เกิดค่านิยมที่แสวงหาทรัพย์ที่มาเป็นวัตถุให้มากๆไม่ว่าจะเป็นเงินบ้านรถเพชรพลอยหรือเครื่องประดับราคาแพงๆเพราะสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องบ่งบอกถึงฐานะของผู้เป็นเจ้าของ ส่วนฟุ่มเฟือยหรูหราคนในสังคมเมืองชอบจัดงานยิ่งใหญ่ที่แสดงถึงความสำคัญของตนเองอย่างเช่นงานเลี้ยงรุ่นงานวันเกิดงานเลื่อนขั้นงานเลี้ยงรับส่งเมื่อกลับหรือไปต่างประเทศนะคะเพื่อหน้าตาชื่อเสียงเกียรติยศประเภทตำน้ำพริกละลายแม่น้ำโดยถือว่าใครจัดได้ยิ่งใหญ่ในสภาพในสถานที่ที่แพงกว่ากันในขณะเดียวกันค่านิยมของคนที่มาร่วมงานเลี้ยงต่างๆก็จะโอ้อวดเครื่องแต่งกายเครื่องประดับค่านิยมเหล่านี้ทำให้ เกิดหนี้สินมากและสร้างลักษณะความจมไม่ลงกับตัวเองนะคะ ส่วนนิยมใช้ของต่างประเทศค่านิยมที่ทำให้สังคมเนี่ยต้องเกิดปัญหาทางเศรษฐกิจไปด้วยนั่นก็คือค่านิยมใช้สิ่งของราคาแพงจากต่างประเทศมีพฤติกรรมต่างๆเลียนแบบตะวันตกเพื่อที่จะได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงรสนิยมสูงดีและเด่นกว่าคนอื่น การขาดระเบียบวินัยนะคะในสังคมที่มีคนจำนวนมาก มักจะ เห็นความไม่เป็น เห็นมักจะมองเห็นความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองในทุกเรื่อง ทั้งนี้เพราะประชาชนไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ข้อบังคับ อย่างเช่น การทิ้งขยะตามความพอใจทำให้บ้านเมืองสกปรก การขับรถแบบรีบเร่งแซงซ้ายแซงขวาทำให้การจราจรติดขัดและเกิดอุบัติเหตุ การแย่งกันขึ้นรถโดยสารประจำทาง หรือการขายของบนทางเท้าที่กีดขวางทางเดิน กีดขวางการจราจรนะคะ ความเห็นแก่ตัวไม่เชื่อใจคนอื่นนะคะ การที่สังคมเมืองมีลักษณะต้องแข่งขันเพื่อความอยู่รอดเนี่ยทำให้บางคนประกอบอาชีพที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่น อย่างเช่น การฉ้อโกง หลอกลวง ปล้นจี้ทำให้คนส่วนใหญ่ในสังคมต้องระมัดระวัง ต้องรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตน ด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงทำให้คนในสังคมเมืองไม่เชื่อใจใคร และเห็นแก่ตัวเป็นหลัก ทำให้สิ่งของที่เป็นสาธารณประโยชน์ของสังคมโดยรวมขาดการดูแลเอาใจใส่ โดยไม่ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องดูแลรักษา จึงก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมาอย่างเช่น ขยะล้นน้ำเสียควันพิษนะคะ ค่านิยมในสังคมไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมืองหรือชนบทล้วนส่งผลกระทบต่อระบบและสถาบันทางสังคมด้วยกันทั้งสิ้น อย่างเช่น ค่านิยมที่คนไทยยึดถือในหลักการของพุทธศาสนาก็จะทำให้ทุกระบบในสังคมเนี่ยเป็นไปได้ดีนะคะ สถาบันศาสนาก็เจริญรุ่งเรือง ครอบครัวก็มีความอบอุ่น สมาชิก ที่เป็นผู้ที่มีคุณธรรมนะคะ สถาบันทางการเมืองก็จะสามารถปกครองได้อย่างไม่มีปัญหา เพราะทุกคนเนี่ยมี เป็นคนที่มีคุณธรรมในจิตใจ ย่อมตั้งใจที่จะศึกษาหาความรู้ ซึ่งกลายเป็นผู้ที่มีคุณภาพของสังคม เป็นกองกำลังที่เข้มแข็งของชาติ และก็เป็นผู้ที่พัฒนาเศรษฐกิจให้เจริญได้อย่างรวดเร็ว รู้จักที่จะใช้อย่างมีคุณค่าเป็นต้น แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าสังคมไทยเนี่ยขาดระเบียบวินัย การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย นิยมวัตถุมากกว่าคุณธรรม สังคมไทยก็จะสับสนวุ่นวายและเสื่อมลง เพราะระบบของสังคมและสถาบันทางสังคมเนี่ยจะถูกทำลาย เมื่อเห็นแก่ตัวมากกว่าส่วนรวม เริ่มตั้งแต่สถาบันครอบครัวก็จะขาดความอบอุ่น ไม่มีความรัก ไม่มีความสามัคคีต่อกัน สังคมก็จะขาดผู้ปฏิบัติตามกติกา ยากต่อการปกครอง ไม่มีความศรัทธา เพราะว่าเห็นคุณธรรมความดีงามเนี่ยด้านจิตใจเนี่ยไม่เท่ากับวัตถุสิ่งของที่มาสนองความสุขทางกาย เพื่อให้สังคมยอมรับ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ สถาบันทางเศรษฐกิจของสังคมเนี่ยตกต่ำ เพราะการแข่งแย่งเพื่อแสวงหาให้ได้มาซึ่งวัตถุแม้จะใช้วิธีการจ่ายที่ฟุ่มเฟือยไร้ประโยชน์ก็ตาม ส่วน ค่านิยม ที่ควรปลูกฝังในสังคมไทยนะคะ ในขณะนี้เนี่ยสังคมไทยต้องการความร่วมมือร่วมใจจากคนในชาตินะคะ เพื่อแก้ปัญหาต่างๆที่มีอยู่เนี่ยให้ลดลงและหมดไป ซึ่งจะเป็นการพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้า แล้วก็เป็นการกระทำดังกล่าวเนี่ยจะ ต้องปลูกฝังค่านิยมที่ดีงามให้กับประชาชนในสังคมไทย เพื่อให้เป็นสมาชิกที่ดี ดังนั้นเนี่ย เราควรจะนะคะมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สถาบันทั้ง3นี้ถือว่าเป็นสถาบันที่สูงสุดที่ช่วยให้ชาวไทยเนี่ยมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นเองนะคะ ทำให้ชาวไทยมีขวัญและกำลังใจ การที่จะให้ชาติไทยอยู่รอดและเจริญก้าวหน้าต่อไป คนไทยทุกคนจะต้องช่วยกันรักษาสถาบันทั้ง3สถาบันนี้ให้อยู่คู่สังคมไทยต่อไปนะคะ ส่วนความเสียสละขณะที่สังคมไทยมีความเห็นแก่ตัวทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตนเองเป็นที่ตั้งนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมค่านิยมที่ถูกต้องสังคมไทยควรจะปลูกฝังค่านิยมด้านความเสียสละให้เกิดกับจิตสำนึกของคนไทยให้มากขึ้น อย่างเช่น การเสียสละให้เด็ก คนชราหรือคนพิการบนรถประจำทางเป็นต้นนะคะ ส่วนความซื่อสัตย์สุจริตก็คือลักษณะที่คน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สังคมไทยเนี่ยเคยเป็นสังคมที่น่าอยู่เพราะทุกคนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน และก็เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจไมตรี เอื้ออาทรต่อผู้อื่น และก็ไม่เห็นแก่ตัว ขยันอดทน ความขยันและอดทนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จ เสริมสร้างพลังให้แห่งการต่อสู้เพื่อขจัดปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้นะคะ หากคนในสังคมไทยเนี่ยมีความขยันอดทน และก็ช่วยเหลือให้ชาติพัฒนาได้เร็วขึ้น ความประหยัดก็คือการรู้จักไม่ฟุ่มเฟือย การรู้จักใช้นั่นเองนะคะ ไม่ฟุ่มเฟือย รู้จักอดออมเพื่ออนาคต หากทุกคนในชาติรู้จักประหยัดก็จะช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศมั่นคงขึ้น ความกตัญญูกตเวที ค่านิยมที่ปลูกฝังแก่คนไทยมาทุกยุคทุกสมัย นั่นก็คือความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ โดยจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่สถาบันครอบครัว โรงเรียนชุมชน และนโยบายของรัฐด้วย ซึ่งถือว่าเป็นความเชื่อถืออย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งที่มีความกตัญญูนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนั่นเองนะคะ ส่วนการเคารพผู้ที่อาวุโสกว่าก็เป็นการแสดงถึงความมีมารยาทรู้จักสัมมาคารวะ การเป็นอันเป็นการสร้างระเบียบวินัยให้เกิดขึ้นในสังคมอย่างหนึ่งนะคะ ยกย่องผู้ประพฤติดี ความดีเป็นสิ่งที่จะสร้างโลกให้อยู่ได้โดยสันติ หากใครทำดีควรได้รับการยกย่องสรรเสริญ และก็ควรได้รับเป็นตัวอย่างของความประพฤติแก่ ได้รับเป็นตัวอย่างของคนอื่นในสังคมด้วยนะคะ การไม่พยาบาท การอยู่ร่วมกันในสังคมนั้นเนี่ยจะต้องมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา หากเกิดความขัดแย้งกันทุกคนควรจะรู้จักการให้อภัยไม่พยาบาท หรืออาฆาตกัน เพราะจะทำให้เกิดปัญหาต่อเนื่องตลอดไปและสร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่นได้นั่นเองนะคะ ส่วนนิยมความเป็นไทย ค่านิยมของการเห็นต่างชาติดีกว่าไทยนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ควรแนะนำและปลูกฝังให้คนไทยหันมาใช้สินค้าไทย เพื่อลดปัญหาการขาดดุลการค้าและเศรษฐกิจที่ไม่มั่นคงให้ดีขึ้น รู้จักเลือกสิ่งดีๆ วัฒนธรรมที่มีประโยชน์และเหมาะสมมาใช้กับสังคมไทยนะคะ นอกจากนี้วันที่ 5 เมษายน 2524 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ได้ทรงพระราชดำรัสเกี่ยวกับค่านิยมพื้นฐาน 5 ประการ และก็พระราชทานแก่ชาวไทยและคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ได้บัญญัติค่านิยมพื้นฐาน 5 ประการนั้นขึ้นมา เพื่อให้คนไทยโดยเฉพาะเยาวชนของไทยเนี่ยได้ยึดถือปฏิบัติต่อกันนะคะ นั่นก็คือ การพึ่งตนเองนะคะ ขยันหมั่นเพียรและรับผิดชอบนะคะ การพึ่งตนเองก็คือการรู้จักแสวงหาทรัพย์สินและรายได้เพื่อเลี้ยงตนเอง โดยไม่เป็นภาระแก่คนอื่น เป็นการสร้างความมั่นคงให้ตนเองในอนาคต ไม่หวังพึ่งพาผู้อื่นนะคะ หากใครรู้จักช่วยเหลือตนเองก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ และก็ผ่านความยากลำบากในชีวิตไปได้ทำให้เกิดความขยันหมั่นเพียรขึ้นนะคะ ความขยันหมั่นเพียรเนี่ยจะสร้างความอดทนเพื่อเป็นพลังนำไปสู่ความสำเร็จหรือการพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้ามากขึ้น ถือว่าเป็นการสร้างความรับผิดชอบให้เกิดขึ้นกับบุคคลได้นะคะ ส่วนความรับผิดชอบอันนี้จะเป็นการกระทำที่เป็นไปตามสถานภาพหรืออำนาจหน้าที่ของแต่ละบุคคลภายใต้กฎระเบียบข้อบังคับของกฎหมายนั่นเองนะคะ อันที่2ก็คือการประหยัดอดออมนะคะ การประหยัดก็คือการใช้จ่ายเงินและสิ่งของในทางที่เหมาะสม แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุด การประหยัดก็จะช่วยให้คนรู้จักวางแผนการใช้จ่ายในทางที่ถูกที่ควร เป็นวิธีการสอนให้คนมีความละเอียดรอบคอบ และก็มีวินัยในตนเอง ส่วนการมีระเบียบวินัยและเคารพกฎหมายนะคะ การมี ระเบียบวินัยก็คือการทำตามกฎเกณฑ์ข้อบังคับที่สังคมกำหนดไว้ โดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ของตนเอง กฎหมายก็คือกฎระเบียบข้อบังคับที่เป็นแนวทางให้คนในสังคมปฏิบัติ หากใครฝ่าฝืนก็จะได้รับโทษที่กำหนดไว้ หากสมาชิกในสังคมมีระเบียบวินัยและปฏิบัติตามกฎหมายก็จะทำให้สังคมมีความสงบสุขนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาความเจริญได้ การปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนานะคะ อันนี้ก็จะวัตถุประสงค์หลักของทุกศาสนาก็คือการสอนคนให้เป็นคนดีและก็มีคุณธรรม โดยเฉพาะศาสนาพุทธซึ่งเป็นศาสนาประจำชาตินะคะ ก็สอนให้คนไทยเนี่ยไม่ประพฤติชั่วให้ปฏิบัติดี มีจิตบริสุทธิ์ การปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนา นอกจากจะเป็นประโยชน์โดยตรงแก่ตนเองแล้วเนี่ย ยังเป็นประโยชน์แก่สังคมโดยรวม เพื่อจะทำให้คนอยู่ในสังคมเนี่ยอยู่รวมกันได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายก็คือความรักชาตินะคะ ความรักชาติศาสน์กษัตริย์ทั้ง 3 อย่างนี้ก็คือสถาบันสูงสุดที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกราชและความอยู่รอดของปวงชนชาวไทย ชาติก็คือสถาบันที่มีกลุ่มคนเชื้อชาติวัฒนธรรมประวัติความเป็นมาอย่างเดียวกัน ศาสตร์ก็คือสถาบันที่อบรมสั่งสอนให้คนในสังคมเนี่ยเป็นคนดี ส่วนกษัตริย์ก็คือสถาบันที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นศูนย์รวมของคนในชาติ หากสถาบันหนึ่งหมดสิ้นไปความเป็นชาติไทยก็จะถูกสูญสลายไปด้วย คนไทยทุกคนจะต้องรักศรัทธาและปกป้องให้คงอยู่ร่วมกันตลอดไปนะคะ สำหรับแนวทางการปลูกฝังค่านิยมไทยของสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติเนี่ยได้กำหนดแนวทางเพื่อปลูกฝังและส่งเสริมค่านิยมให้กับคนไทยนั่นก็คืออธิบายความหมายและคุณค่าของค่านิยม แล้วก็อธิบาย พิจารณาค่านิยมที่เกี่ยวข้องหรือนำมาประกอบกับการกำหนดสาระสำคัญนะคะกำหนดกิจกรรมที่เหมาะสม การประเมินติดตามผลปรับปรุงและแก้ไข การปลูกฝังค่านิยมต่างๆนั้นเนี่ยจะต้องกระทำโดยการปลูกฝังสั่งสอนอบรม ทั้งด้วยเหตุผลและการบังคับให้ยอมรับรวมทั้งมองเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นๆยิ่งเริ่มตั้งแต่บุคคลยังเล็กอยู่ยังเยาว์วัยอยู่ก็จะได้ผลมาก หากได้รับการสนับสนุนด้วยตัวอย่างจากบุคคลรอบข้างตลอดเวลาแล้วเนี่ยจะได้ผลดียิ่งขึ้นนะคะ การปลูกฝังค่านิยมให้แก่ประชาชนเนี่ยควรคำนึงถึงองค์ประกอบและก็วิธีบางอย่างซึ่งประกอบไปด้วย การปลูกฝังค่านิยมต่างๆเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยการปลูกฝังสั่งสอนอบรมทั้งด้วยเหตุและบังคับนะคะ ให้เห็นคุณค่าบางอย่างนะคะ ซึ่ง การที่เราจะปลูกฝังค่านิยมให้กับประชาชนเนี่ยก็มีวิธีบางอย่างนั่นก็คือ ลักษณะเฉพาะของผู้ถูกปลูกฝัง มนุษย์แต่ละคนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันตามธรรมชาติ แม้แต่เรื่องของการรับรู้การเรียนรู้สิ่งต่างๆ เมื่อจะปลูกฝังค่านิยมแก่บุคคลก็ต้องคำนึงว่าบุคคลนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร หากเป็นบุคคลที่มีความคิดสร้างสรรค์ยอมรับสิ่งใหม่ๆได้เร็ว ก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงค่านิยมเดิม หากไม่สนใจสิ่งใหม่ๆ ก็จะเป็นสิ่งที่ยาก เป็นการยากที่จะทำให้เขาเนี่ยสนใจค่านิยมนั้น ให้ปลูกฝังในตัวเขาได้นะคะ มันก็จะเป็นการยาก แต่ถ้าเกิดเขามีความคิดสร้างสรรค์ยอมรับสิ่งใหม่ๆเนี่ยจะเป็นการง่ายกับการที่เราจะปลูกฝังเขานะคะ ส่วนผู้ที่จะปลูกฝังค่านิยมนะคะการที่จะส่งเสริมค่านิยมให้เป็นที่ยอมรับแก่สังคมนั้นเนี่ยผู้ปลูกฝังก็จะต้องเป็นผู้ที่มีบารมีมีอำนาจมีบุคลิกที่น่าดึงดูดความสนใจเป็นผู้ที่สังคมยอมรับและนับถือนะคะการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการสื่อสารการปลูกฝังค่านิยมที่จะได้ผลนั้นเนี่ยข้อมูลและวิธีการสื่อสารจะต้องสมบูรณ์ชัดเจนดึงดูดความสนใจและก็จัด ลำดับเนื้อหาเนี่ยเหมาะสมและเข้าใจง่ายก็จะทำให้ บุคคลต่างๆเนี่ยซึมซับค่านิยมได้อย่างเข้าใจง่ายนะคะไม่เป็นสิ่งที่ยุ่งยากเกินไปสำหรับเขานะคะถ้าอันไหนที่เขารู้สึกว่ายุ่งยากหรือลำบากเนี่ยเขาก็จะไม่ยอมรับนั่นเองสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะคนที่จะช่วยได้ดีก็คือคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นสถาบันครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องนะคะแล้วก็สถาบันการศึกษาครูอาจารย์และเพื่อนในชั้นเรียนนะคะสิ่งไหนที่ดีเนี่ยถ้าเราปลูกฝังส่งเสริมเขาว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมันก็จะปลูกฝังอยู่ในตัวเด็กนะคะเขาก็จะประพฤติปฏิบัติ ในค่านิยมที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีงามของไทยเรามานะคะถ้าเกิดว่าสิ่งไหนที่มัน เป็นสิ่งไม่ดีเราก็ต้องบอกแล้วก็อธิบายเหตุผลให้เขาฟังว่าสิ่งนี้ไม่ดีนะการนุ่งกระโปรงสั้นมันเป็นสิ่งไม่ดีมันทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยอะไรต่างๆเหล่านั้นเราก็ต้องให้เหตุผลเขาเมื่อเขาเข้าใจเหตุผลเขาก็จะรู้รับรู้และสามารถพิจารณาแยกแยะได้นะคะว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำนั่นเองอันนี้ก็เป็นการปลูกฝังค่านิยมซึ่งทำให้ เด็กนะคะเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีคุณค่าแล้วก็เป็นสิ่งที่ ดีในสังคมมีเป็นบุคคลที่มี ประสิทธิภาพในสังคมเป็นคนดีในสังคมไทยต่อไปนั่นเองนะคะ นี่ก็จบนะคะบทที่ 6 เกี่ยวกับค่านิยมในสังคมไทยนะคะจาก บทเรียนบทนี้นะคะนักศึกษาก็จะสามารถแยกแยะได้นะคะว่าค่านิยมแบบไหนที่เราควรจะอนุรักษ์รักษาไว้และค่านิยมแบบไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีทำให้วัฒนธรรมไทยเราเสื่อมเสียนะคะเราก็ไม่ควรปฏิบัติสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำเนี่ยเราสามารถประพฤติปฏิบัติสามารถแยกแยะพิจารณา รู้ผิดชอบชั่วดีได้นะคะ อันนี้ก็ขอฝากไว้นะคะกับสิ่งที่ดีควรอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่านิยมที่ดีของไทยนะคะซึ่งจะได้สืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษแล้วก็ส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปขอให้ รักษาความเป็นไทยและก็ความเป็นเอกลักษณ์ของชาติไว้รวมทั้งค่านิยมที่ดีงามของไทยไว้สืบต่อไป ถึงลูกถึงหลานในรุ่นต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอจบบทที่ 6 แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะมาพบกันในบทที่ 7 นะคะ ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ